สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นของวันอังคารที่ 21 กันยายน 64 นะครับ ทุกท่านครับวันนี้มีการประชุมครม.นะครับ แล้วก็ มีมติครม.นะครับที่น่าสนใจนะครับ ผมจะสรุปมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะครับ วันนี้มี 3 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ ก็ มติครม.วันนี้ก็จะแจ้งนะครับข้อมูลสำคัญนะครับ ก็คือว่าวันที่ 1 ตุลานะครับ ก็จะเป็นวันที่ เงินรอบหลังนะครับของผู้ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสปัจจุบันนะครับ ก็จะได้รับเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้เลย ถ้าหากว่าใครเงินรอบแรกยังเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ตามนะครับ ก็จะนำไปบวก ยอดเข้าไปเลยนะครับ ก็สามารถทบรวมกันแล้วก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ และข่าวสำคัญก็คือว่า ก็จะเริ่มนะครับสามารถที่จะใช้สิทธิ์นะครับไป สั่งอาหารที่เป็น Food Delivery ได้นะครับ ซึ่งวันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือว่า จะเริ่มสั่ง Food Delivery ได้นะครับ โดยใช้สิทธิ์คนละครึ่งผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ตั้งแต่ วันที่ 4 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็จะคนละวันกัน เงินนั้นเข้า 1 ตุลานะครับ แต่จะสั่ง Food Delivery ได้ก็คือ 4 ตุลานะครับ ซึ่งตอนนี้ มี Food Delivery ที่เข้าร่วมโครงการได้รับการอนุมัติแล้วนะครับจำนวน 2 รายก็คือ Grab แล้วก็ Line Man นะครับ วิธีการใช้สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดออกมาว่าจะต้องกดสั่งอย่างไร แต่เบื้องต้นก็คือว่าการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนั้นจะชำระได้เฉพาะที่เป็นค่าอาหาร จะไม่รวมค่าจัดส่งค่าบริการนะครับ ฉะนั้นเวลาที่ท่านซื้อนะครับใน Food Delivery ท่านจะเห็นว่าจะมี ยอดเงินจำนวนหนึ่งที่เป็นค่าส่งนะครับหรือค่าบริการหรือค่าอะไรอื่นใด อันนั้นจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้นะครับจะได้เฉพาะค่าอาหารล้วนๆนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆที่ออกมาเดี๋ยวรายละเอียดจะออกมาว่าจะต้องกดสั่ง อย่างไรนะครับ จะมีวิธีเข้าเมนูอย่างไรนะครับ คาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะมีขั้นตอนออกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะนำมานำเสนอในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องคนละครึ่งเฟส3ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องของการลดเงินสมทบประกันสังคม มาตรา 33 แล้วก็ 39 นะครับ โดยมาตรา 33 นั้นลดจาก 5% เหลือ 2.5% นะครับ ทั้งฝั่งนายจ้างลูกจ้าง ส่วนมาตรา 39 ก็จะลดเหลือ 235 บาท ซึ่งเป็นการลดต่อเนื่องอยู่แล้ว แล้วก็ขยายการลดนี้ ตั้งแต่เดือนกันยาไปอีก 3 เดือนก็คือถึงพฤศจิกานะครับ หลายท่านอาจจะงงว่าข่าวนี้มีมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วไม่ใช่หรือนะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นั้นเป็นมติคณะกรรมการภายในของประกันสังคมนะครับ และท้ายที่สุดวันนี้ก็ผ่านครม.แล้วแปลว่าการลดอัตราที่ต่อเนื่องนี้ก็จะมีผลนับตั้งแต่วันนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดของคนที่จ่ายภายในของรอบเดือนนี้ไปแล้วนะครับจะต้องทำอย่างไรผมจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งซึ่งเบื้องต้นคาดว่าคนที่จ่ายไปแล้วจะต้องไปขอรับส่วนต่างคืนนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนมีรายละเอียดเดี๋ยวผมจะติดตามประเด็นนี้ให้นะครับแต่ใครยังไม่ได้จ่ายเดือน ของรอบกันยาก็จะจ่ายเป็นเรทใหม่นับตั้งแต่วันนี้นะครับส่วนใครที่จ่ายไปแล้วเดี๋ยวจะติดตามมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการลดอัตรานี้ก็แจ้งมาแล้วนะครับว่ามาตรา 33 39 เรทใหม่นี้ก็จะถึงเดือนพฤศจิกาส่วนมาตรา 40 นั้นเป็นเรทที่เป็นส่วนลดอยู่แล้วนะครับก็คือจ่ายแค่ 60% นะครับคนที่สมัครแผน 70 บาทก็จะเหลือ 42 บาทคนที่สมัครแผน 100 บาทก็เหลือ 60 บาทคนที่สมัครแผน 300 บาทก็จะเหลือแค่ 180 เรทนี้สำหรับม40 นั้นจะใช้ไปถึงเดือนมกราคม65 เลยนะครับ และนี่คือเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการ ลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมนะครับทั้งม33 39 แล้วก็พูดถึงไปถึงม40 ด้วยที่มีการลดอยู่แล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ประเด็นที่ 3 ประเด็นสุดท้ายครับเป็นเรื่องของการปรับรายละเอียดของวงเงินส่วนลดค่าน้ำค่าไฟในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับถ้าหากว่าใครเคยใช้สิทธิ์อยู่นะครับปกติแล้วนะครับ ค่าไฟนั้นนะครับจะได้ส่วนลดกรณีที่บิลออกมาแล้วไม่เกิน230นะครับแล้วก็จ่ายไปก่อนแล้วก็เอาบิลนั้น ไปชำระกับ การไฟฟ้านะครับแล้วถึงจะมีการโอนเงินในจำนวนที่ไม่เกิน230นั้นเข้าบัตรในเดือนถัดไปตอนนี้ขยับเรทออกมาแล้วนะครับว่าจะจากเดิมที่ใช้ไม่เกิน230จะขยับเป็นผู้ที่ใช้ไฟไม่เกิน315บาท นะครับแล้วก็เอาบิลที่ไม่เกิน315บาทนี้ไปชำระแล้วจะได้เงินคืนในเดือนถัดไปเข้าบัตรสวัสดิการนะครับนี่คือการปรับเรทของส่วนลดค่าไฟนะครับ ส่วนค่าน้ำจากเดิมนะครับที่บิลไม่เกิน100ถึงจะ ได้เบิกได้นะครับคือบิลที่ไม่เกิน100นี้เอาไปชำระที่การประปานะครับแล้วก็จะได้รับเงินที่ไม่เกิน100นี้เข้าบัตร ก็จะขยับใหม่ครับว่าก็ยังเป็นไม่เกิน100เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าหากว่าใครใช้เกิน100ไปจนถึง315บาท ก็จะชำระแค่ส่วนที่เกิน100แปลว่าเมื่อก่อนนี้นะครับส่วนลดค่าน้ำนะครับจะได้เฉพาะค่าน้ำไม่เกิน100แต่ตอนนี้ค่าน้ำเกิน100ได้นะครับไปจนถึง315บาท นะครับแต่ว่าส่วนที่เกิน100นั้นออกเองจะได้ลดใน100บาทแรกนั่นเองนี่คือการปรับหลักเกณฑ์การลดค่าน้ำนะครับแต่โดยสรุปทั้งค่าน้ำค่าไฟผู้มีบัตรสวัสดิการต้องไปลงทะเบียน นะครับกับการไฟฟ้าการประปาก่อนนะครับซึ่งเป็นการลงทะเบียนที่ทำการก็ได้หรือว่าทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้าแล้วก็การประปาก็ได้นะครับลงทะเบียนแล้วแล้วค่อยไปใช้สิทธิ์นะครับนี่คือ การปรับรายละเอียดนะครับซึ่งเรทใหม่นี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนตุลา64ไปจนถึงปีหน้าเลยก็คือกันยา65นะครับนี่คือเรื่องใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการปรับอัตราส่วนลดค่าน้ำค่าไฟในบัตรสวัสดิการนะครับก็มีทั้งหมด3ประเด็นนะครับก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับไปถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับมาตรการต่างๆนะครับถ้าหากว่ามีมาตรการเพิ่มเติมนะครับก็จะนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ